อันนี้พันธุ์ทิปิก้านะครับ ทิปิก้านี่ออกกันยาวนะครับ สวย สวัสดีครับ วันนี้มา พามาดู โรงตากกาแฟหน่อยนะครับ อันนี้ของปีที่แล้วทำไว้ สองที่ นะครับ อันนี้ก็ ตากไว้แล้วนะครับเป็นฮันนี่ เรดฮันนี่นะครับ แดง แล้วก็จะมีหลายตัว นะครับ อันนี้เป็นลาย ลายสีแดงนะครับตากได้ประมาณสิบห้าวัน สิบห้าวันแล้วนะครับ อันนี้รอบแรกอันนี้รอบสอง ต้องแยกไว้ครับ ข้างนี้อันนี้จะเป็นกาแฟที่ลอยออกมาแล้วตากไว้ เราทำกาแฟดำ แล้วก็ ให้ดู อันนี้เป็น กาแฟ อาราบิก้าเหมือนเหมือนกันนะครับเป็นเชอร์รี่แดงเอามาตากเป็นลายเหมือนกัน อันนี้ของวันนี้เลยนะครับสดๆต่อไปก็จะเป็นกะลา กะลาตากได้ประมาณสิบสองวันนะครับ กะลา อันนี้เป็น ลายสีเหลือง Yellow Catimor เราเรียกง่ายๆนะครับ เรียกว่า Yellow Bourbon อันนี้ของวันนี้เลย อันนี้ตากได้ ประมาณสิบห้าวันนะอันนี้ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนี่ สีเหลืองเหมือนกันฮะ ตักไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว ก็ กะลาเหมือนกันครับ อันนี้ก็ อันนี้เป็นกาแฟลอยครับ อันนี้ลอยออกมาไว้ ปีนี้ มีคนสั่งดรายมาเยอะหน่อย น่าจะ สองสามร้อยโลประมาณนี้ ที่ตักไม่พอ นี่ครับ นี่กาแฟครับ เทไม่ไม่ไม่ค่อย